ก่อนหน้านี้นะครับพวกเราได้เรียนรู้ภาษา Python กันไปบ้างแล้วนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาลองใช้คำสั่ง Python Turtle กันบ้างนะครับ Python t u r t l e ตัวนี้จะใช้งานได้เราจะเป็นจะต้อง Import ตัวคำสั่ง Turtle เข้ามาก่อนนะครับโดยใช้คำสั่ง from Turtle และ Import จากนั้นตามด้วย Star นะครับหมายความว่า ให้เอาคำสั่งทุกคำสั่งเลยนะครับของตัว Turtle นะครับเข้ามาจากนั้นให้พวกเราพิมพ์คำสั่งดังนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตัวเต่านะครับจะเดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับโดยมีขนาด100หน่วยจากโปรแกรมข้างต้นนะครับเราลองมาแก้ปัญหาใหม่นะครับโดยการเปลี่ยนเป็นรูปนี้ครับ ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีความกว้างยาวกว่าของเดิมเป็น2เท่าครับยังไม่หมดครับมีรูปนะครับและสร้างรูปแรกเสร็จแล้วนะครับให้ลองมาสร้างรูปที่2ครับก็คือเป็นสี่เหลี่ยมที่มีขนาดเป็น2เท่าแล้วก็ตักแคงขึ้นไปนะครับทํามุม30องศากับแนวระนาบพวกเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับถ้าพวกเราต้องการ เพื่อทำกิจกรรมให้กด pause เมื่อทำกิจกรรมแล้วให้กด play เพื่อไปเรียนต่อได้เลยครับต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมสนุกกับเตา่าโดยที่ก่อนทำกิจกรรมนะครับเราจำเป็นจะต้อง copy file turtle lab 1 n py และ turtle lab 2 n py เข้าไปไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันกับโปรแกรมที่เราเขียนอยู่นี้นะครับ จากนั้นให้เราพิมพ์คํำสั่งดังนี้ครับและเมื่อลองรันดูเราจะพบกับรูปแบบนี้ครับโดยภารกิจของเต่าในโปรแกรมแรกเนี่ยนะครับคือให้เต่าเดินไปยังบ้านครับโดยที่บ้านของเต่าแทนด้วยรูปสี่เหลี่ยมแต่มีเงื่อนไขนะครับว่าห้ามเดินชนก้อนหินซึ่งในที่นี้ ก้อนห,หินก็คือรูปวงกลมพวกเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับเมื่อพวกเราทำกิจกรรมแล้วนะครับลองดูนะครับว่าเหมือนกับของผมหรือเปล่านะครับโดยที่ผมเริ่มจากให้เต่าหมุนตัวเองไปทางซ้ายมือนะครับ90องศาจากนั้นเดินไปด้านหน้า50หน่วย และหมุนตัวเองไปทางด้านขวามือ90องศาและเดินไปอีก200หน่วยจากนั้นหมุนตัวเองไปทางด้านขวามือนะครับอีก90องศาและเดินเข้าที่บ้านนะครับอีก50หน่วยก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในที่นี้พวกเราสามารถที่จะเดินในรูปแบบอื่นๆได้อีกนะครับเพราะ การเขียนโปรแกรมเพื่อให้มันรู้เป้าหมายไม่จําเป็นจะต้องเขียนในแบบเดียวนะครับสามารถเขียนได้อีกหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการเกรียบปัญหาในรูปแบบที่2นะครับโดยที่เราให้เต่าเดินไปยังบ้านเหมือนเดิมเลยแต่ตอนนี้บ้านไม่อยู่กับที่ฮะบ้านจะสุ่มตัวเองไปเรื่อยๆนะครับเรา จำเป็นจะต้องให้เต่าเดินไปยังบ้านให้ได้นะครับทีนี้โปรแกรมจะก,กําหนดค่า hx เพื่อบอกตำแหน่งของบ้านในแกน x และกําหนดค่า hy เพื่อบอกตำแหน่งของบ้านในแกน y ขึ้นมานะครับให้พวกเราใช้ประโยชน์จาก hx และ hy มาเขียนโปรแกรมแก้ปัญหานี้ให้ได้พวกเรา import ไฟล์ Turtle l a แล 2n เข้าไปนะครับและลองแก้ปัญหาดูครับต่อไปนะครับเรามาดูโค้ดของตัว Turtle l a b 2n กันบ้างนะครับการแก้ปัญหาบ้านที่สุ่มไปมานั้นนะครับผมใช้การเขียนโดยการให้ตัวเต่า Forward ไปก่อนเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวเต่าเนี่ย หันหน้าไปทางแกน x ของบ้านอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมให้เต่าเดินไปยังตำแหน่งของแกน x ของบ้านเลยนะครับโดยใช้ระยะทางจาก h x นะครับเพื่อให้เต่าเดินไปยังตำแหน่งที่ถูกต้องจากนั้นให้เต่าหมุนไปทางซ้ายนะครับก็คือเดินไปหาตำแหน่งแกน y นั่นเองนะครับและเดินไปในระยะทางเท่ากับ h y นะครับ จากนั้นเต่าก็จะไปอยู่ที่บ้านพอดีเลยครับในทีน่นี้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาสลับกันได้นะครับอย่างเช่นเราเดินไปยังตำแหน่งแกน y ก่อนก็ได้นะครับแต่การหมุนนั้นจะต้องหมุนสลับกันด้วยนะครับอย่างเช่นเราเดินไปยังตำแหน่งแกน y ให้เราหมุนไปทางขวา90องศาและจากนั้นก็เดินตรงไปยังบ้านแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ พวกเราเคยจเจอปัญหาในลักษณะนี้บ้างไหมครับเราต้องการแสดงผลข้อความ IPST ทั้งหมด5ครั้งเราก็จะเป็นต้อง print IPST print IPST แบบนี้5ครั้งผลลัพธ์ก็จะได้เป็น IPST ทั้งหมด5ครั้งนะครับแต่จะดีไหมครับถ้าเรามีคำสั่งที่จะทำให้เขาแสดงผลได้กี่ครั้งก็ได้ตามที่เรากำหนด เราก็เลยจำเป็นต้องมาใช้งานคําสั่ง for นะครับซึ่งคําสั่ง for ในที่นี้เนี่ยครับจะทํางานตามจํานวนครั้งที่เรากําหนดนะครับโดยมีรูปแบบดังนี้ครับก็คือ for แล้วตามด้วยตัวแปราจากนั้น in ตามด้วย list จากนั้นบรรทัดถัดไปนะครับพวกเราต้องเขียนให้เยื้งเข้ามาใน for นะครับและใส่ชุดคําสั่งได้เลยนะครับ Python เมื่อยื้งเข้าไปนะครับมีการยื้งเข้าไป จะเข้าใจว่าข้อมูลที่ถูกเยื้องนั้นนะครับอยู่ในลูปนะครับหรือว่าอยู่ในระดับชั้นเดียวกันนะครับและเขาก็จะทำงานเป็นชุดคำสั่งให้นะครับจากการใช้งานฟอรอจะเหลือคำสั่งแค่นี้ครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะเป็น IPST เรียนกัน5ครั้งเหมือนเดิมจะสังเกตไหมครับว่า ผลลัพธ์เหมือนกันแต่การเขียนโปรแกรมนั้นแตกต่างกันถ้าเราต้องการให้โปรแกรมเป็นลักษณะนี้ครับคือแสดงผลตัวเลข1จนถึง5ถ้าเราเขียนโปรแกรมปกติโดยที่เราไม่ใช้ loop เราจะเขียนโปรแกรมได้แบบนี้ครับสังเกตไหมครับว่า เราจะเป็นต้องสร้างตัวแปรเข้ามานะครับในการกําหนดค่าแล้วก็เพิ่มค่าของตัวแปรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยใช้คําสั่ง Print แล้วก็เอาตัวแปรบวกหตัวแปรบวกสตัวแปรบวกสวบวกส,วปกสไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนว่าเราสามารถเขียนโปรแกรมให้เป็นคําสั่ง from ลักษณะนี้ได้ครับพวกเราลองรันคําสั่งนี้ดูนะครับแล้วลองดูว่าได้ผลตามที่เราต้องการหรือเปล่า Okay. เพราะเราลองดูแล้วนะครับจะสังเกตว่าเฮ้ยมันไม่ได้ผลตามที่เราต้องการแทะเพราะมันจะเปลี่ยนแสดงผลเป็น0 1 2 3 4แทนนะครับที่เป็นอย่างนี้เนื่องจากว่าคำสั่ง range นะครับถ้าเขียนแบบนี้เลยนะครับคำสั่ง range นะครับจะทำงานทั้งหมด5ครั้งและเปิ่มเริ่มต้นทำงานที่0ครับเพราะฉะนั้น เราจึงต้องเปลี่ยนคำสั่งให้เป็นแบบนี้ครับเราใส่บวกหนึ่งเข้าไปในตัวแปรของเรานะครับก็จะแสดงผลเป็น1จนถึง5ได้ครับในกิจกรรมถัดไปให้พวกเราลองแปลงคำสั่งลำลองนี้ครับให้เป็นโปรแกรมพวกเราลองเขียนโปรแกรมตามหัสรำลองนี้ดูครับว่า ผลลัพธ์จะได้อย่างไรครับพวกเราลองเขียนโปรแกร,รมแล้วนะครับลองมาดูนะครับว่าเหมือนกับไกด์ไลน์ของผมหรือเปล่าอย่าลืมนะครับว่าการเขียนโปรแกร,รมสามารถเขียนได้หลากหลายรูปแบบในที่นี้เนี่ยนะครับตัวรหัสลำลองนั้นนะครับต้องการให้เรารับค่าทั้งหมด4ค่าแล้วเอาค่านั้นมาหาค่าผลรวมแล้วก็แสดงผลครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ มาลองดูโจทย์อีกข้อนึ่งนะครับจากรหัสลำลองนี้ครับพวกเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมจากรหัสลำลองนี้ได้อย่างไรครับพวกเราลองเขียนโปรแกรมแล้วผลลัพธ์เป็นอย่างของผมหรือเปล่าครับจากรหัสลำลองนะครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือเป็นการแสดงผล แม่สุคูณนะครับอย่างเช่นเราใส่แม่5เข้าไปนะครับเราใส่เลข5ก็แสดงผลเป็นสุคูณแม่5นะครับถ้าเราใส่แม่6นะครับก็จะแสดงเป็นผลเป็นสุคูณแม่6นะครับในลักษณะนี้ครับเรามาลองแก้ปัญหาจากสถานการณ์นี้ครับจากสถานการณ์เขากําหนดว่าให้เราแสดงตัวเลขและจํานวน ที่ค่า x หาร0จนถึง n ได้ลงตัวในที่นี้ข้อมูลนำเข้าจะเป็น x นะครับและ n นะครับเรากำหนดค่า x ลงไปนะครับแล้วก็ค่า n ลงไปข้อมูลที่ส่งออกจะเป็นการส่งออกลักษณะนี้ครับการส่งออกจะสังเกตว่าจะส่งออกเป็นข้อมูล1ตัวแล้วก็ เว้นห่างนะครับเป็นข้อมูลตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ไปเรื่อยๆจนจบนะครับแล้วก็สรุปผลออกมาให้เห็นว่าจากข้อมูลนะครับทั้ง2ชุดนะครับจะสามารถหารออกมาได้ทั้งหมดกี่จำนวนในที่นี้จะมีคำสั่งเพิ่มเติมเข้ามาครับตามนี้ครับจะสังเกตว่าการปริ้นนั้นกำหนดค่าจุดจบ ให้มีแท็บเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการขึ้นบรรทัดใหม่เราจึงต้องสั่งปริ้นว่างๆไว้หนึ่งบรรทัดครับถ้าพวกเราต้องการหยุดเพื่อทำกิจกรรมให้กด pause เมื่อทำกิจกรรมแล้วให้กด play เพื่อไปเรียนต่อได้เลยครับพวกเราเขียนโปรแกรมแล้วได้เหมือนของผมหรือเปล่าครับจะสังเกตว่า ข้อมูลที่รับเข้ามาเนี่ยนะครับจะไม่สามารถบอกได้ว่าเราทําไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้งเราจึงจําเป็นจะต้องสร้างตัวแปรเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวครับเพื่อใช้ในการนับจํานวนว่าตัว x หารลงตัวไปแล้วกี่ครั้งแล้วแสดงผลลัพธ์เป็นลักษณะนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับคําสั่งวนซ้ําคําสั่งวนซ้ําทําให้เราเขียนโปรแกรมได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นและรวมถึง เมื่อเกิดข้อบิดพลาดยังสามารถให้พวกเราสามารถเข้าไปจัดการแก้ปัญหานั้น,น,นได้อย่างง่ายด้วยครับถ้าพวกเราสนใจในการเขียนภาษาไอคอนมากขึ้นนะครับพวกเราลองเปิดไปยังหนังสือท้ายบทนะครับพวกเราจะพบสถานการณ์ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับให้พวกเราลองเขียนโปรแกรมแก้ปัญหากันดูครับ